สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป 15:45 นาทีครับ30 พฤศจิกายน นำข่าวความเคลื่อนไหวโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมาเล่าให้ฟังครับธกส.โอนเงินประกันรายได้ข้าว หรือโอนเงินส่วนต่างงวด 1-7 รวมกว่า 7,006 ล้านบาทแล้วนะครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าว ฐานเศรษฐกิจครับ ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในวงเล็บธกส.โอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 รวมงวดที่ 1-7 รวมแล้วกว่า 7,006 ล้านบาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า 4.6 ล้าน ครัวเรือนรายละเอียดดังนี้ งวดที่ 1 ครับวงเงินชดเชยส่วนต่าง 2,498.37 ล้านบาท งวดที่ 2 วงเงินชดเชย 225.48 ล้านบาทงวดที่ 3 วงเงินชดเชย 117.11 ล้านบาทงวดที่ 4 วงเงินชดเชย 166.12 ล้านบาทงวดที่ 5 วงเงินชดเชย 183.81 ล้านบาทงวดที่ 6 วงเงินชดเชย 1,550.48 ล้านบาทงวดที่ 7 วงเงินชดเชย 2,265.07 ล้านบาทรวมโอนแล้ว 7 งวด ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 7,006 ล้านบาทนะครับ ซึ่งงบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งสิ้น มี 18,700 ล้านบาทนะครับขณะนี้เพิ่งใช้ไป 7,000 ล้าน ก็เหลืออยู่ประมาณ 11,000 กว่าล้านนะครับ แต่ว่าโครงการประกันรายได้ข้าวยังเหลืออีกทั้งหมด 26 งวดที่จะจ่ายแก่เกษตรกรชาวนาครับโดยงวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 8 นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ